กินน้ำฟักทองงาดำด้วยกันจ้า กำลังร้อนๆ เลยค่ะ ฟักทองทอดก็อร่อยนะ รสชาติออกมันๆ อร่อยดีอะ เราชอบกินมากเลย อร่อยจนหยุดกินไม่ได้ กินเพลินเลยอะ กินคู่กับน้ำฟักทองนะ ฟินมากเลย อากาศหนาวๆ แบบนี้นะ ลองทานคู่กันดู เข้ากันมากเลย อร่อยมาก ยังร้อนๆ อยู่เลยอะ กินไม่ได้ ร้อนมากเลย น้ำฟักทองงาดำอร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ